สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาพร้อมกับตำแตงปลาร้าค่ะทุกคน มีกุ้งสดด้วยนะคะ แล้วก็กุ้งนี่มันไม่สดสิ มันต้องเรียกว่าลวกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีสามชั้นทอดนะคะ เราจะตามด้วยผัก อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย ผักชีใบเลื่อยค่ะ แล้วก็ จะเป็น คะน้าลวกนะคะ ทุกคน วันนี้คือเราอยากกินผักแบบ ที่มันแบบอยากกินคะน้ามากอะทุกคน ก็เลยเอามาลองกินกับส้มตำกันดู แล้ววันนี้นะคะ ส้มตำเผ็ดมากค่ะ พริก15เม็ดนะคะ เราเตยตำเองนะคะ แล้วก็เลยจัดน้ำมาเลยค่ะสองกระป๋อง เพราะว่าน่าจะกินน้ำเยอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่า ไป คำสุดท้ายค่ะ หมดแล้วค่ะทุกคน วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่กินแบบเผ็ดเผ็ดพอสมควรเหมือนกัน แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เผ็ดเผ็ดเผ็ดมากกันนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามแล้วก็รับชมจนจบคลิป ยังไงเตยฝากคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการให้เตยอยากกินเมนูอะไร แนะนำเข้ามาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ